จะสร้างบ้านสักหนึ่งหลังเลือกกระจกอลูมิเนียมยังไงดีช่างเดีย
งั้นถามก่อนว่าอ่ะเอาง่ายๆเลยบ้านเดี๋ยวนี้สร้างต้องมีสองสองล้าน
อ่า
ไม่รวมที่ดินนะ
ค่ะเฉพาะตัวบ้าน
อ่ะเฉพาะตัวบ้านอยากรู้ว่าตัดงบให้กระจกอลูมิเนียมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
ขอสักสองแสนได้ไหมสิบเปอร์เซ็นต์
สองแสนสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าสองแสนสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้ตัวเริ่มต้นชุดพัฒนาเลย
อ่า
อ่าข้อดีก็จะคือเหมือนแบบการจิ้งจกกันแมลงแล้วพวกนี้มันจะเหมาะกับประเทศไทยแต่ว่ามันจะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่เหมือนที่เราเดินดูในงานนะ
ไอ้ยิ่งใหญ่แบบนี้บ้านใหญ่ๆแบบโอ้สุดลูกหูลูกตาสามเมตรสี่เมตร
อ่า จะเป็นโปรไฟล์ทางยุโรปอ่าเพราะว่าแพงขึ้นมาอีกคือไม่อยู่แน่นอน
แพงขึ้นมาอีก พูดง่ายๆเลือก
ภายในภายในสิบเปอร์เซ็นต์จะไม่อยู่แล้ว กระโดดไปไกล
เลือกจากอะไรก็ช่างเริ่มจากงบประมาณก่อน
ใช่ตั้งงบไว้ก่อน
อ่าแล้วทีนี้เพื่อนหลายคนก็จะเริ่มงงแล้วช่างเดียอะไรชุดพัฒนาชุดยูโรชุดอะไรอ่าแยกเฉพาะให้หน่อยได้ไหมว่าถ้าเป็นชุดเริ่มต้นเนี่ยเขาเรียกชุดตลาด
อ่าชุดตลาด
อ่าต่อมาก็เป็น
ชุดพัฒนาชุดพัฒนาก็คือลบจุดอ่อนของชุดตลาด
พัฒนาแล้วก็ยูโร อ่าชุดตลาดนี่คือชุดเริ่มต้นถ้าสมัยก่อนนู้นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราน่าจะมีแต่ชุดนี้แหละ
ใช่ ใช่ ใช่ที่เราเห็น
ชุดนี้เป็นยังไงอ่าที่เราเห็นทั่วๆไป
ที่เราเห็นไปก็เฮ้ยอยู่ดีๆทำไมเราปิดหน้าต่างแล้วจิ้งจกมันเข้าบ้านเราได้ยังไงวะ
มันมีรูเล็กๆตรงสไลด์
ใช่มันมีรู ทีนี้เราก็ใช้คำว่าชุดพัฒนาคือพัฒนาแก้ลบจุดอ่อนของชุดตลาด
อ่า
อ่าก็นั่นแหละก็คือเหมาะกับประเทศไทยกันน้ำกันแมลงได้ดีกว่า
อ่า แต่ก็แพงขึ้นมาหน่อย
แพงขึ้นมาหน่อยที่ในมูลค่าที่เรารับได้
อ่า อ่าต่อมาก็ชุดยูโรเนี่ยใหญ่ๆแบบเนี้ยเบิ่มๆอย่างเงี้ย
อ่า
เรียกชุดยูโร
ใช่มันอาจจะไม่เหมาะกับบ้านผมแหละ <laughs> แต่บ้านผมใช้ใช้ประตูหน้าหนึ่งชุด
อ่า
อ่าก็คือแบบคนมาหน้าบ้านปุ๊บแล้วเห็นว่าเฮ้ยบ้านเราช่างเดียใช้ชุดยูโรนะ
อ่าบานใหญ่บานใหญ่เจ้าของโรงงานนะเออ
เออบานใหญ่ ดูดีหน่อยอะไรเงี้ยอ่าก็เหมือนแบบว่าอาจจะไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งหลัง
เออแต่ก็แพง อืม
อาจจะแบบบานไหนเปิดเข้าออกทุกวันไงคือเราได้สัมผัสมันทุกวันเราก็อยากได้ความลื่นจุดนั้นอ่าความดูยิ่งใหญ่ที่จุดนั้นแต่จุดอื่นห้องนอนเงี้ยเราจะไปใหญ่ทำไม
อ่า เออใช่
เออทั้งนั้นที่เราต้องการความมืด
อ่า
อะไรเงี้ย
คือจริงๆมันขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยขึ้นอยู่กับขนาดความใหญ่ด้วยแต่ที่สำคัญก็คือบางทีอ่ะเราไม่ได้อยากได้แค่การใช้งานของกระจกอลูมิเนียมเนาะช่างเดียเราอยากจะโชว์อ่ะมันเป็นตัวโชว์อ่ะ
ใช่ ใช่ตัวโชว์จุดไหน
อ่า ใหญ่ๆแบบเนี้ยโชว์ได้เลยนะเนี่ยอ่า
ใช่จุดไหนโชว์เราก็ทำแพงไปจุดไหน
หน้าบ้านนะ หน้าบ้าน
จุดไหน private เราก็โอเคทำถูกๆได้
อ่า ถ้าห้องนอนก็ไม่ได้ซีเรียสแค่กันจิ้งจกกันน้ำแล้วก็โอเคแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบานใหญ่ๆก็ใช้เป็นชุดยูโรได้ก็ตามงบค่ะเพื่อนๆสรุปแล้วก็ตามงบแล้วถ้าเอาจริงๆเนี่ยสมมติว่าเป็นชุดกัดตลาดเริ่มต้นเลยเนี่ยถ้าบ้านสักสามล้านเนี่ยควรจะกันงบไว้สักประมาณเท่าไหร่บวกลบนิดหน่อย
โอเคแล้ว ได้ครับ ชุดตลาดเหรอผมให้ประมาณเต็มที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ประมาณ
จะเกิดเป็น
สองแสน นะ
ถ้าเกิดเป็นตลาด
ได้สามล้านเนี่ย สองแสนชุดตลาดอ่ะ
อ่าถ้าเกิดเป็นชุดพัฒนา
ก็ตีไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์
ถ้ายูโร
ยูโรนี่น่าจะต้องบ้านนี่มูลค่าไม่ใช่สามล้านละ
คือคุณต้องกันงบให้ได้มากพอด้วยนะ
คือ ใช่
ถ้าเกิดอยากจะได้ของดีๆเนาะ
ใช่
ของดีไม่มีถูกของถูกไม่มีดีนะบางทีนะ
ใช่บ้านเล็กแต่ประตูหน้าต่างเนี่ยเกินเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปแน่
แต่สำคัญกว่าการเลือกว่าเราจะใช้ชุดตลาดชุดพัฒนาชุดยูโรช่างเดียเคยพูดว่า ฝีมือช่างก็สำคัญ
ใช่ อืม
อธิบายให้ฟังหน่อย
ก็เหมือนกับจอมยุทธใช่ไหม
อ่า
อ่าจอมยุทธเนี่ยเหมือนกับช่างช่างเนี่ยจะไม่เลือกกระบี่
อ่า
เออจอมยุทธไม่เลือกกระบี่ก็จะสามารถฆ่าศัตรูได้
อืม
อืมเพราะฉะนั้นโปรไฟล์อะไรก็ช่างถ้าเราเจอช่างที่ดีอะงานบ้านเราจบสวยแน่นอน